นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวภายหลังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมส่งสัญญาณในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้จะยุบสภาในเดือนมีนาคมว่าในการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงตนจะเชิญอดีตสามหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คือ หนึ่ง นายชวนหลีกภัย สอง นายบัญญัติบรรทัดฐานและ สาม นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคพร้อมกับเชิญเข้าร่วมรณรงค์หาเสียงให้กับพรรคด้วยเพราะอดีตหัวหน้าพรรคทั้งสามท่านเป็นบุคลากรที่มีศักยภาพเปี่ยมด้วยประสบการณ์และมีคุณค่าสำหรับพรรคที่จะมีส่วนสำคัญในการที่จะช่วยให้พรรคประชาธิปัตย์ได้รับเสียงสนับสนุนมากขึ้นทั้งนี้ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ดูแลภาคกลางกล่าวหลังประกาศยังอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์ว่าหากทิ้งพรรคประชาธิปัตย์ไปในวันที่สถานการณ์ไม่ดีแบบนี้มันก็เหมือนกับเราทิ้งเพื่อนวันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นการตัดสินใจที่ยากมากในภาวะที่มีเพื่อนหลายพรรคเข้ามาพูดคุยแต่สุดท้ายเราก็ต้องยืนหยัดรักษาอุดมการณ์ ยอมรับว่าวันนี้พรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้เป็นที่นิยมเหมือนเมื่อก่อนจึงจะต้องเป็นทีมนำในการสร้างศรัทธาให้พรรคประชาธิปัตย์กลับมาและการเลือกตั้งครั้งนี้ก็ไม่ง่ายโดยในภาคตะวันออกผมจะเป็นแกนนำขอให้ชาวภาคตะวันออกไว้ใจพวกเราเข้าไปทำงานและยอมรับว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้นำพรรคจะต้องไปพูดคุยกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีและอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้กลับมาช่วยพรรคหาเสียงขณะเดียวกันวันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์ถึงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงไทม์ไลน์การเลือกตั้งและการเป็นรัฐบาลรักษาการทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้บ้างและตนได้แจ้งต่อที่ประชุมว่ากำหนดการการยุบสภาจะมีภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนกรอบเวลาเลือกตั้งเป็นไปตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศไว้คือวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้เวลาภาคส่วนต่างๆได้ดำเนินการให้เกิดความเรียบร้อยมากที่สุดเพื่อให้การเลือกตั้งเกิดความเรียบร้อยและระหว่างนี้ขอให้รัฐมนตรีและสสช่วยกันพิจารณากฎหมายที่ค้างค้างอยู่หากเป็นไปได้เพราะเป็นกฎหมายสำคัญที่เสนอไปเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรวมถึงการปฏิรูปต่างๆผู้สื่อข่าวถามว่าขณะนี้จะระบุได้เลยหรือไม่ว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นวันที่ เจ็ด พฤษภาคม พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าต้องมีสิ ทำไมจะไม่มี เมื่อถามย้ำว่าหมายความว่าจะเกิดวันที่ เจ็ด พฤษภาคมใช่หรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าก็เป็นไปตามที่กกต.กำหนดมาแล้ว วันนี้ต้องให้เวลากกต.ทำกฎหมาย ทำกรอบกติกาให้เรียบร้อย เขาขอเวลามาถึงเดือนกุมภาพันธ์ เมื่อถามว่าแล้วนายกจะยุบสภาช่วงไหน พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าผมก็จะยุบของผม ต่อข้อถามว่าจะยุบช่วงต้นเดือนมีนาคมใช่หรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าก็ประมาณนั้นแหละ บอกว่าเดือนมีนาคมก็มีนาคมสิ และให้เวลาสอดคล้องกับเดือนพฤษภาคม ให้สสมีเวลาหายอกหายใจ ผมไม่ต้องการไปทวงอะไรใคร เพราะถึงอย่างไรก็ทำงานทุกวันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะยุบสภาหรือไม่ยุบสภา ครม.ก็ต้องประชุมกันเหมือนเดิม และยังต้องรักษาการจนกว่าจะได้รัฐบาลใหม่ ซึ่งมีกติกาหลายอย่างที่ทำได้หรือไม่ได้ ได้ชี้แจงในครม.กันแล้วเมื่อถามถึงกรณีกกต.ออกระเบียบเกี่ยวกับการยุบพรรคที่ระยะเวลาจะเร็วขึ้น พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าก็ว่าไป เมื่อถามย้ำว่าจากประกาศดังกล่าวทำให้พรรคการเมืองต่างมองกันไปว่าพรรคไหนจะโดนเป็นพรรคแรก พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าก็ไม่รู้ อย่าทำผิดกันทุกพรรค เรื่องนี้เป็นเรื่องของกกต.อย่าไปมองอย่างนั้นอย่างนี้ กกต.หวังให้เกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรม เป็นเรื่องของกกต.ตนเข้าไปยุ่งไม่ได้และคิดว่าทุกคนไม่ควรจะไปยุ่งกับเขา ตามกติกาแล้วใครรับผิดชอบตรงไหน ให้ทำตรงนั้นดีที่สุด ให้ความเป็นธรรมกับทุกคนทุกพรรคเหมือนกัน
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ